ละครสั้นเรื่อง เพื่อนเด็ก เด็กดีไม่ทะเลาะกัน นี่ น้ำฟ้ากับน้ำฟ้ากับลิน ลินลงไปเลยเลยที่ นี่ โอ๊ย ลินกัน ไปแล้วกันเถิด เร็วหน่อยนะรอเราด้วย อันนี้ไอเยอะนะคะเพราะว่าฝนมันเป็นนี่ โอ๊ย เจ็บมาก เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะลิน ไม่เจ็บหรอกจ้าเนาะไม่เจ็บหรอกจ้าเปิด มาเร็วๆสิมา โอ๊ย เจ็บทีเดียวเลยหน่อย เฮ้ยเล่นอันนี้กันไหม โอ้สนุกจังเลยลงดีกว่า เอ๊ะ ดอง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  ดิงดองดอง อ่ะคุณครูรออยู่นี่นะ คุณครูรออยู่ อ่ะ ไปเรียนได้เลยจ้ะนักเรียนค่ะเดี๋ยวครูจะไปสอนครู เย่เย่ เรียนตรงนี้แหละเนาะ ใช่ค่ะ เรียนดีนะ ดีสิ ก็ดีอยู่นะ นี่ไง เรานั่งเรียนอย่างนี้แหละปกติเราก็ต้องเรียนอย่างนี้ ปกติฝึกเรียนอย่างนี้แหละ เราเขาต้องเรียน นี่ไงเราต้องเรียน ครูสอนนักเรียนดีกว่า นักเรียนนักเรียน นักเรียนจ๋านักเรียนหลบไปหน่อยค่ะหลบหน่อย หลบหน่อยสิลูกหลบหน่อย อ่ะ ค่ะคุณครูใจดีที่สุดเลย นักเรียนจ๋าถอดหมวกก่อนเรียนนะจ๊ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณครู ได้ค่ะคุณครูมินนี่ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะคุณครูมินนี่ อ่ะสบายหัวแล้ว ถอดได้นะเพื่อน เย้คุณครูมินนี่ วันนี้นะคุณครูก็จะให้มาเรียนเรื่องการปั้นดินนะคะนักเรียน การปั้นดินนะคะ การปั้นดินนะคะนักเรียน การปั้นดินนะคะ นักเรียนนะคะ นักเรียนมีใครฟังครู มีค่ะ โอเคจ้ะนักเรียน ปั้นดินนะคะ ให้ปั้นดินน้ำมันตามคุณครูกันนะคะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะคุณครู เดี๋ยวครูให้ส่วนผสมมานะคะ นักเรียนก็ต้องทำตามคุณครูทุกคนนะ ดีจังเลยค่ะคุณครู คุณครูสอนหนูเต้นได้ไหมคะ ได้จ้ะลูก ได้เลยจ้ะ เย้เย้ อ่ะครูจะสอนเต้นนะ นี่ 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 นี่สนุกจังเลยค่ะคุณครู สนุกที่สุดเลยไหมนักเรียนคนนี้ ลูกสาวคุณครูเองอะ โอเคดู ไปหาปู่ ไปหาปู่ สวัสดีพี่ปิ๊งก่อน สวัสดี ลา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  ป๊าป๊าล่ะ ป๊าป๊า ป๊าเรียกป๊าป๊าให้หน่อย ป๊า
อยู่ไหนก็ไม่รู้
ว่าแม่คุณครู บุกแก้มพี่ปิ๊งหน่อย น่ารักไหม
เห็นไหม
นักเรียนทำตามคุณครูนะ นี่คุณครูน่ารักไหม
คุณครูน่ารัก
นักเรียนเต้นให้มันดีๆหน่อยค่ะ กับผูกกระโปรงด้วยนะคะ น้องฟ้า ผูกกระโปรงด้วยนะคะ เดี๋ยวเห็นกางเกงในหมด ผูกดีๆค่ะ อย่าเต้นแรงนะคะ ผูกกระโปรงด้วยค่ะ ผูกกระโปรงค่ะ ผูกกระโปรง เต้นแรงไปแล้วเนี่ย โย่ มา มาภาคเป็น พี่ภาคเป็นครู มาภาคเป็นนักเรียนคนนี้
เป็นไหม นักเรียนไปแล้วเถอะ
มาภาคตัวนี้ พี่ปิ๊งเข้าไป สนุกไหมนักเรียน มาพูดเลย สนุกไหมนักเรียน
สนุกคนนักเรียน
สนุกค่ะคุณครู สนุกค่ะคุณครูเชอรี่ เย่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  นี่คุณครูขา อะไรจ๋า <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ดูนะ ดูนะ เป็นไรพี่ปิ๊ง เป็นไร นักเรียนคนนี้เป็นไร